ชัดเจนแล้วว่ากองทัพอากาศไทยจะซื้อเครื่องบินรบ Gripen E/F ระยะแรกมูลค่า หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ล้านบาท สี่ ลำ ยืนยันคุ้มค่าภาษีประชาชนเพราะได้ประโยชน์ชดเชยมากถึงแสนล้านบาท กองทัพอากาศไทยไม่ได้เพิ่งตัดสินใจซื้อแต่เจรจากันมาอย่างต่อเนื่องจนสำเร็จในขั้นต้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา สรุปแล้วไทยจะซื้อเครื่องบินรบ Gripen จากประเทศสวีเดนรวม สิบสอง ลำ เพื่อแทนที่เครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ที่ใช้มานานกว่า สามสิบเจ็ด ปี โดยใช้งบประมาณทั้งหมด หกหมื่น ล้านบาท โดยระยะแรกจำนวน สี่ ลำ กำหนดส่งมอบในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นเครื่องบินรุ่น E ที่นั่งเดี่ยวจำนวน สาม ลำ และรุ่น F สอง ที่นั่งทั้งหมด หนึ่ง ลำ สเปคเทพของ Gripen E/F แสนยานุภาพเครื่องบินรบจากประเทศสวีเดนนี้มีทั้งการรองรับการเติมเชื้อเพลิงในอากาศ หน้าจอการบินกว้าง ระบบหมวกบินติดศูนย์เล็ง หลีกเลี่ยงการชนพื้นดินแบบอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนจรวดนำวิถี อาวุธนำวิถี อากาศสู่อากาศ ระบบเรดาร์ทันสมัย การทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ และยังเชื่อมต่อกับระบบบัญชาการแบบบูรณาการได้ผลประโยชน์ชดเชยแสนล้าน ไทยจ่ายไป หกหมื่น ล้านบาท แต่กองทัพอากาศชี้แจงว่าสิ่งที่ไทยจะได้กลับมาคุ้มค่าเป็นมูลค่ากว่าแสนล้านบาท แบ่งเป็นประโยชน์ชดเชยทางตรงหรือ Direct Offset อาทิ การที่บริษัท
ซาบ
จะมาตั้งหน่วยงานวิจัยและพัฒนาในไทย สิทธิทรัพย์สินทางปัญญา Link ที ดี ทรี สำหรับการบัญชาการรบแบบทันสมัย แล้วยังมีการพัฒนาระบบต่างๆ อาทิ ระบบเชื่อมโยงข้อมูลยุทธวิธีพัฒนาขีดความสามารถ ซ่อมบำรุงระดับประเทศ และพัฒนาอุตสาหกรรมการบินให้ก้าวล้ำไปอีก ส่วนประโยชน์ทางอ้อมคือการลงทุนตรงจากต่างประเทศ การพัฒนาด้านไซเบอร์ การจัดตั้งศูนย์นวัตกรรมไทยสวีเดน ไปจนถึงการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษโดย British Council ด้วย การจัดส่งเครื่องบินรบชุดแรกจะมาพร้อมกับการฝึกฝนนักบิน หก นาย และฝึกเจ้าหน้าที่สนับสนุนภาคพื้นอีก ยี่สิบ นาย โดยบริษัท
ซาบ
เอง ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเตรียมการด้านกฎหมายและสัญญาภายในเดือนนี้ก่อนเสนอต่อคณะรัฐมนตรีในเดือนกรกฎาคม แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับเครื่องบินรบใหม่ของกองทัพอากาศไทย